หลายท่านสงสัย ผมจะทานท่านผู้ชมดู นะฮะง่ายนิดเดียวท่านผู้ชมครับ เราเอายาลมนี้แกะซอง น้ำร้อน ใส่แก้วกาแฟสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วก็คนแค่นี้เองท่านผู้ชม คนให้ละลาย คนให้ละลายนะฮะ พอละลายเสร็จเรียบร้อยสักพักหนึ่งนะฮะ ทานทีเดียวหมดท่านผู้ชม กัดฟันทาน มันเผ็ด นะฮะมันเผ็ดจริงๆและมันขมจริงๆ แต่หวานเป็นลมขมเป็นยาท่านผู้ชมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม แก้ลม มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมธาตุไฟของคนอายุมาก มีคุณพ่อแม่ที่อายุมากแล้ว อายุตั้งแต่50ขึ้นไปเนี่ย ควรจะทานยาพวกนี้ หลายคนทาน นะฮะคุณชัชวาลชาติสุทธิชัยก็ทาน ก็ปรากฏว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากคุณไพศาลพืชมงคลซึ่งท่านผู้ชมคงรู้จัก ก็ทานยานี้ ปรากฏว่ามีโรคหลายโรคก็หายนะฮะ ทีนี้มี ข้อมูลเล็กน้อยที่ต้องเล่าให้เรื่องยาลมให้ฟัง เป็นยาขม นะฮะ ถึงไม่ป่วยก็ทานได้ เป็นตำรับยาสุดท้ายในพระคัมภีร์กษัย นะฮะ รวบรวมในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ในสมัยรัชกาลที่5ท่านผู้ชมครับนี่สมัยรัชกาลที่5นะฮะ ยานี้โดยหลักการแล้วสมัยโบราณเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะ นะฮะ ข้อที่2ยาลมนี้คนที่คิดคือ หลวงพ่อฉิมเจ้าวาดรูปแรกของวัดชัยชนะสงคราม สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่3ข้อที่3หลวงพ่อฉิมเนี่ยเป็น พระที่เป็นหมอยา อยู่มาถึง3รัชกาล3 4 5รัชกาลที่5นิมนต์มารักษาฝีในท้องมหาเล็กหลวง ให้หายได้ใน7วัน พระองค์ท่านก็เลยตั้งฉายาของขรัวฉิมหลวงพ่อฉิมว่าขรัวฉิมเทวดา นะฮะได้รับการยอมรับ จนกระทั่งยาเนี้ยของขรัวฉิมเนี่ย เป็นตำรับยาปิดท้ายเลยนะของพระคัมภีร์กษัยในตำรายาหลวงรัชกาลที่5วันที่4ข้อที่4 6 พฤศจิกายน 2560 ได้มีการลงราชกิจจานุเบกษาประกาศให้ตำรับยาลม300จำพวกอันเนี้ยอยู่ในตำรายาหลวงเป็นตำรายาแผนไทยของชาติ มีความหมายตามกฎหมายว่ามีการใช้ประโยชน์หรือมีคุณค่าทางการแพทย์หรือการสาธารณสุขเป็นพิเศษ ข้อ 5 ท่านผู้ชมครับอาจารย์ปานเทพได้เอายาเนี้ยไปตรวจสอบเพื่อทดสอบฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ นะฮะฤทธิ์อนุมูลอิสระหมายถึงฤทธิ์ต้านกลไกทำให้ร่างกายเสื่อมหรือแก่ ไปทดสอบที่ห้องปฏิบัติการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล ค้นพบว่ายาลม300จำพวกเนี้ย ต้านอนุมูลอิสระได้มากที่สุดลำดับต้นๆของโลกเลย คือติดอันดับ 1 ถึง 3 หรือ 1 ใน 5 ของพืชสมุนไพรทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เป็นยาที่ต้านอนุมูลอิสระ เรื่องที่ 6 อาจารย์ปานเทพ ได้เดินทางเป็นตัวแทนพวกเราไปไหว้กราบไหว้ครูที่วัดชัยชนะสงครามพบรูปหล่อโลหะของครัวพ่อฉิมเทวดา อยู่ในท่าปั้นยาลูกกลอน และเขียนว่าหลวงพ่อฉิมแสดงว่าเรื่องตำนานหมอยาของขรัวฉิมเทวดานั้นเป็นเรื่องจริงและมีตัวตนใน ประวัติศาสตร์ ประการที่ 7 อาจารย์ปานเทพได้สัมภาษณ์ศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์นวลแก้ว คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ ท่านเป็นลูกศิษย์ของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อวยเกตสิงห์ผู้ริเริ่มก่อตั้งแพทย์แผนไทยประยุกต์ ดร.สมศักดิ์ท่านบอกว่าท่านวิเคราะห์เครื่องยาใน ตำรับยาลม300จำพวก นอกเหนือจากต้านอนุมูลอิสระแล้วยังมี คุณสมบัติอย่างนี้ 1 เป็นกลุ่มยารสร้อน มีสรรพคุณในการขับลมในทางเดินอาหารขับลมในเส้นแก้กระสายเส้น มีสรรพคุณในการระบายขับถ่ายพิษในระบบทางเดินอาหารและขับถ่ายระบายเสมหะ กลุ่มยารสขมมีสรรพคุณบำรุงธาตุบำรุงน้ำดี ตับพิษโลหิตช่วยย่อยอาหารพวกไขมันท่านผู้ชมครับ ยาอันนี้ ผมทานเมื่อ9 เดือนที่แล้ว7 วันแรกเนี่ยผมถ่ายท้องตลอด ปรากฏว่านั่นคือการล้างพิษ หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาสู่เป็นปกติวันละประมาณ2 ครั้งบางวัน3 ครั้ง แล้วแต่ผมทานอาหารมากหรือน้อยแค่ไหนแต่พอถ่ายแล้วสบาย นะฮะ ข้อที่ 8 อาจารย์ปานเทพเขียนบทความทบทวนงานวิจัยในต่างประเทศ พบผลการวิจัยยุคใหม่พบว่าภูมิคุ้มกันที่บกพร่องหรือภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองนั้นจะสามารถ ทำนายได้ว่าติดเชื้อไวรัสโรคระบาดจะทำให้ป่วยรุนแรง แต่กลุ่มที่เสี่ยงในโรคภูมิคุ้มกันที่ปกตินั้นงานวิจัยในผู้ป่วยหลายหมื่นคนพบว่า มีความสัมพันธ์กับระบบทางเดินอาหารอย่างมีนัยสำคัญ อย่างเช่นท้องผูก ซึ่งตรงกับตำราแพทย์แผนไทยที่ระบุว่าเป็นโรคเกี่ยวกับเสมหะในลำคอเสมหะในอกและเสมหะในอุจจาระมีความสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับตำรับยา300จำพวกซึ่งเป็นยาระบายพิษเสมหะ และขับลมในระบบทางเดินอาหาร จึงย่อมสัมพันธ์ในการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันเช่นกัน โดยเฉพาะ ผู้สูงวัย ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารทุกคนท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่มีคุณพ่อแม่อายุมากแล้ว เหมาะที่สุดที่จะซื้อไปเพื่อให้คุณพ่อแม่ทาน ประการที่ 9 ยาลมอันเนี้ย มีสมุนไพร21ชนิด ผมมีตัวอย่างสมุนไพร4ชนิดมีน้ำหนักรวมกันครึ่งหนึ่งของตำรายาทั้งหมด มีใบสะเดาลูกกระดอมพริกไทยดีปลี นะฮะ ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดเนี่ยงานวิรวมงานวิจัยขั้นต้นจะเห็นว่ารสขมตามตำราแพทย์แผนไทยซึ่งระบุว่าแก้พิษในโลหิตบำรุงน้ำดีก็คือช่วยย่อยอาหาร สอดคล้องกับงานวิจัยยุคใหม่จริงๆตำรับยานี้บอกเลยถ้ารับประทานติดต่อกัน1เดือนไม่ถึง6เดือนขึ้นไป จะทำให้ความจำดีขึ้น 6-8 เดือนการทำงานสมองจะดีขึ้น เขามีการทดลองในหนู สารสำคัญที่มีอยู่ในพริกไทยซึ่งมีอยู่ 9% ในนี้ จะช่วยขับลมเสมหะกระตุ้นระบบประสาท ทำให้หนูทดลองมีความทรงจำและพัฒนาความสามารถได้เรียนรู้จริง นะ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทานมา9เดือนไม่เว้นเลยแม้แต่วันเดียว นะฮะ เพราะว่าตามหลักการแล้วถ้าเว้นวันหนึ่งนี่ต้องเริ่มใหม่ ตำรับยานี้เขาบอกว่าถ้าทานติดต่อกัน9เดือนเนี่ยกลายเป็นยาอายุวัฒนะ เป็นยาทำให้อายุยืน ผลการทดสอบยืนยันว่าตำรับยาลม300จำพวก มีสารต้านอนุมูลอิสระ สูงสุด ติดระดับโลก นะฮะยานี้ผมได้ทานให้ดูแล้วนะฮะ ใช้น้ำร้อนน้ำส้มน้ำส้มซ่าน้ำผึ้งได้หมด แต่ผม จะแนะนำให้ใช้น้ำร้อน จะได้ละลายยา แล้วพอน้ำเริ่มอุ่นลงยาละลายแล้วท่านผู้ชมครับกัดฟัน ไม่ต้องผสมอะไรแล้วซดเข้าไปเลย นะฮะ ผมมีตัวอย่างให้ฟังคุณไพศาลพืชมงคลที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เขารับประทานยานี้มาเนี่ย18 วัน คุณไพศาลบอกเอ็นร้อยหวายอักเสบเรื้อรังมานาน หายเจ็บใน3วันแรก วันที่4ถึงวันที่6คุณไพศาลบอกว่ามีการผายลมขนาดใหญ่ คือพูดง่ายตดทั้งวันเลย วันที่6วันที่7บ้านหมุนเพราะว่าปรับธาตุหลังจากนั้นก็เริ่มโปร่งสบาย วันที่10ถึง12ขับถ่ายลึกขับถ่ายมากไขมันถูกขับถ่ายออกมาพุงยุบเดินเหินขึ้นคล่องขึ้นกินครบ15วันลุกนั่งสบายขึ้นคล่องตัว คุณชัชวาลชาติสุทธิชัย ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ News One ก็คงรู้จักดี มีลักษณะใกล้เคียงคือขับถ่ายดีขับลมดีโปร่งโล่งสบายเช่นกัน นะฮะ สำหรับผมแล้วผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้ว ว่าเป็นยังไงบ้างยานี้รสขมมากเผ็ดมาก แต่เป็นยาที่มีคุณภาพจริงๆยานี้